คุณกำลังอยู่ในซีรีส์เฝ้าเดี่ยว 40 วันก้าวสู่การเกิดผลมากตามแผนการของพระเจ้าเป็นภาค 3 นะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ 36 แล้ว เรายังอยู่ในกิจการอัครทูตบทที่ 27 ผมจะสรุปย่อๆดังนี้นะครับ พอตอนเที่ยงคืน พวกนักโทษคิดจะหย่อนเรือชูชีพและหลบหนีไป ท่านเปาโลจึงบอกนายร้อยโรมันว่าถ้านักโทษเหล่านี้หนีไปได้ พวกคุณจะต้องรับโทษถึงตาย นายร้อยจึงสั่งทหารไปตัดเชือกเรือชูชีพทิ้งไปให้หมดนะครับ เพื่อจะได้ไม่มีใครแอบเอาเรือชูชีพหลบหนีไป พอรุ่งเช้าพวกเขาก็เห็นมีอ่าวและหาดทราย ซึ่งไม่รู้ว่าเป็นที่ไหนนะครับ จึงแล่นเรือเข้าไปใกล้ เพื่อจะได้เกยหาด แต่เรือไปได้หน่อยก็ไปชนเข้ากับโขดหินหินโสโครกนะครับ ท้ายเรือก็แตกเป็นชิ้นๆ พวกทหารก็เลยคิดจะฆ่านักโทษให้ตายทั้งหมดเพื่อป้องกันไม่ให้มีใครว่ายน้ำหนีนะครับ แต่ว่านายร้อยทหารโรมันก็ห้ามพวกทหารไว้ และสั่งคนที่ว่ายน้ำเป็นนะครับ ให้ว่ายไปขึ้นฝั่งซะก่อน ส่วนที่เหลือก็ให้เกาะเศษกระดานหรือชิ้นส่วนของเรือไป โดยวิธีนี้ก็ทำให้ทุกคนได้ขึ้นฝั่งอย่างปลอดภัย ซึ่งต่อมาก็ได้รู้ว่าเป็นเกาะมอลตานะครับ ถึงตรงนี้ให้คุณหยุดชั่วขณะและอธิษฐานถามพระวิญญาณบริสุทธิ์ว่า สถานการณ์ตอนนี้มีเรม่าอะไรซ่อนอยู่ครับ สำหรับผมอ่านและใคร่ครวญดูแล้วก็พบว่าในที่สุดเรือก็แตกจนได้นะครับ แม้พวกเขาจะหลุดจากปัญหา ซึ่งเราก็ได้เฝ้าเดี่ยวกันเมื่อวาน คือปัญหาที่เรือต้องติดอยู่ท่ามกลางพายุโหมกระหน่ำ ถึง 14 วัน 14 คืน แล้วก็จนต้องหย่อนสมอเรือลงไป 4 อัน มันก็แค่ปัญหาเพียงแค่ให้เรือสงบนิ่งไม่ล่องลอยไปตามคลื่นพายุลมเท่านั้น แต่เมื่อรุ่งเช้ามาพวกเขาเอาสมอเรือขึ้นและแล่นเรือเข้าไปใกล้ชายหาดแล้วก็ต้องมาเจอกับปัญหาใหญ่อีกคือ ท้องเรือก็ไปชนเข้ากับหินโสโครกอย่างแรงจนเรือแตกเป็นเสี่ยงๆ ตรงนี้มันก็คือสถานการณ์ที่หลุดจากปัญหาแรกแล้วก็มาเจอกับปัญหาที่2อีกจนได้นะครับ เรม่าที่ผมได้รับก็คือ ในชีวิตจริงของพวกเรานะครับ บางครั้งเราก็จะเจอกับวิกฤตใหญ่ในชีวิต คล้ายๆเจอกับลมมรสุมโหมกระหน่ำ ยาวนาน อาจจะเป็นอาทิตย์2อาทิตย์14วันหรือเป็นเดือนหรือเป็นปี เราโยนสมอเรือ4อันเพื่อที่จะให้เรือสงบนิ่ง ซึ่งสมอเรือ4อันผมก็ได้แบ่งปันเรม่าไว้แล้วในการเฝ้าเดี่ยวเมื่อวานนะครับว่าเป็นอะไร ถ้าลืมก็ย้อนกลับไปฟังได้นะครับ แต่ว่าพี่น้องครับการโยนสมอเรือเพื่อฉุดไม่ให้เรือโดนพายุพัดรุนแรง มันก็เป็นเพียงการแก้ปัญหาเฉพาะหน้า คือช่วยทำให้เรือสงบนิ่ง สมอเรือตัวที่1 จากเรม่าเมื่อวานก็คือการมีความเชื่อในพระสัญญาของพระเจ้า สมอเรือตัวที่2ก็คือการมีความเชื่อในกางเขนพระเยซูที่จะช่วยเป็นยางลบช่วยลบความรู้สึกฟ้องผิดออกไปจากใจคุณเพื่อให้คุณกล้าเข้ามาขอความช่วยเหลือจากพระเจ้า สมอเรือตัวที่3ก็คือการมีความเชื่อในการทรงสถิตอยู่ด้วยของพระวิญญาณบริสุทธิ์ในร่างกายคุณตลอดเวลา และสมอเรือ ตัวที่4ของคุณก็คือการสร้างความเชื่อของคุณโดยอาศัยความเชื่อของคนอื่นนะครับด้วยการเข้าร่วมสามัคคีธรรมกับผู้เชื่อคนอื่นๆ พี่น้องที่รักสมอเรือทั้ง4ตัวนี้มันช่วยคุณแค่ทำให้จิตใจของคุณสงบลงเท่านั้นนะครับทำให้คุณนิ่งและหายจากความหวาดกลัววิตกกังวล แต่ปัญหามันยังไม่ได้หายไปนะครับคือพวกเขาก็ยังต้องแล่นเรือต่อไปจะอยู่นิ่งเฉยไม่ได้และเมื่อแล่นเรือต่อไปแล้วก็อาจจะเจอกับปัญหาใหม่ได้นะครับเหมือนที่ตอนนี้พวกเขาก็มาเจอกับปัญหาใหม่คือเรือก็มากระแทกหินโสโครกอย่างแรงจนเรือแตกนะครับ แต่อย่างไรก็ตามเหตุการณ์เรือแตกตอนนี้สะท้อนให้เห็นถึงการควบคุมอยู่หลังฉากจากพระเจ้านะครับ คือแม้ว่าจะเกิดเรื่องร้ายๆขึ้นแต่พระเจ้ามีพระคุณความเมตตาไม่ปล่อยให้ใครสักคนตายในทะเลและแม้ว่าทหารคิดจะฆ่านักโทษทั้งหมดรวมถึงเปาโลด้วยแต่พระเจ้าก็ไปดลใจให้นายร้อยโรมันสั่งห้ามไว้เพราะถึงตอนนี้เขาก็มีใจนับถือศรัทธาในเปาโลแล้ว นี่ก็คือการช่วยเหลือจากสวรรค์ที่มีให้แก่ผู้รับใช้ของพระองค์นะครับ พี่น้องที่รักถ้าคุณอุทิศชีวิตรับใช้พระเจ้าแบบเปาโล ก็คงไม่ต้องถึงกับลาออกหรือปิดกิจการเพื่อจะไปทำแบบเปาโลนะครับถ้าพระเจ้ายังไม่ได้ทรงเรียกคุณขนาดนั้น แต่ขอแค่ให้คุณมีเป้าหมายของพระเจ้ามาเป็นอันดับหนึ่งจริงๆแล้วให้เป้าหมายด้านอาชีพการงานการเงินเป็นอันดับ2หรืออันดับรองลงไปคุณก็จะเห็นความสำคัญของการประกาศข่าวประเสริฐเป็นอันดับแรกนะครับและเห็นความสำคัญของเรื่องอื่นๆเป็นอันดับรองลงไปถ้าคุณเป็นแบบนี้คุณจะได้รับการทรงนำจากพระวิญญาณบริสุทธิ์แน่นอนครับ พี่น้องที่รักถ้าอาชีพที่คุณทำมันขัดขวางการนำคนมารับเชื่อพระเยซู อาจจะเป็นอาชีพที่ทำแล้วแม้จะได้เงินเยอะก็จริงแต่ถ้านั่นเป็นอาชีพที่สังคมรังเกียจ ตัวอย่างเช่นอาชีพที่ไม่สุจริตทั้งหลาย หรืออาชีพเทาๆที่ไม่โปร่งใส หรืออาชีพที่จะต้องขายฝันเพื่อโน้มน้าวให้คนมาสมัครทำร่วมกับคุณซึ่งคุณจะต้องพูดจายั่วกิเลสตัณหาผู้คนมาก จนทำให้ใจเขาไปจดจ่อที่เงินมากกว่าที่พระเจ้าและความรอด ถ้าคุณให้สิ่งอื่นเป็นอันดับแรกมาก่อนพระเจ้าพระองค์ก็จะปล่อยให้คุณทำไปด้วยกำลังตัวคุณเองนั่นแหละครับ คุณอาจจะประสบความสำเร็จแต่คุณจะเหนื่อยแล้วก็เครียดเพราะใจจะไม่มีสันติสุขในพระเจ้าเลยนะครับ แต่ถ้าคุณให้พระเจ้าเป็นอันดับหนึ่งแบบเดียวกับท่านเปาโล พระเจ้าก็จะทรงนำทางคุณในทุกๆก้าวนะครับ พระองค์จะทรงออกไนจัดฉากทรงนำอาชีพการงานของคุณไปด้วยนะครับและก็จะปกป้องคุ้มครองให้คุณรอดปลอดภัยจากเหตุร้ายต่างๆด้วยเหมือนตอนนี้ที่ท่านเปาโลเรือแตกแต่พระเจ้าจะไม่ปล่อยให้ถึงกับตายถ้ายังไม่ถึงเวลาตายเพราะในกรณีนี้พระเจ้าจะทรงนำเปาโลให้ไปถึงกรุงโรมจึงยังตายไม่ได้ไงล่ะครับ แต่ว่าทำไมพระองค์จึงอนุญาตให้เกิดปัญหาเรือแตกล่ะครับ เพราะอะไร พระเจ้าน่าจะช่วยให้เรือพวกเขาแล่นไปถึงฝั่งได้อย่างสะดวกโยธิน แต่กลับกระแทกเข้ากับหินโสโครกกลายเป็นปัญหาใหม่เข้ามาอีก เรม่าที่ผมได้รับก็คือนั่นก็เป็นเพราะพระเจ้ามีแผนการจะส่งเปาโลไปประกาศกับชาวเกาะบนเกาะมอลตานั่นเองล่ะครับ เพราะว่าพวกเขาเกือบ 300 ชีวิตไม่มีใครตายสักคนและได้ไปขึ้นฝั่งที่เกาะมอลตา การเรือแตกในตอนนี้มีแผนการพระเจ้าซ่อนอยู่นะครับ เกาะมอลตาเป็นเกาะในทะเลเมดิเตอร์เรเนียน ปัจจุบันก็เป็นประเทศมอลตาแล้วนะครับ ขณะนี้มีประชากรประมาณ 500,000 คน เมื่อก่อนชาวเกาะเหล่านี้บูชาเทพเจ้านะครับ แต่ตอนนี้ส่วนใหญ่ 90% นับถือคริสต์ไปซะแล้วก็เพราะเปาโลเรือแตกไปติดเกาะนี้นี่เองล่ะครับ เกาะมอลตาเป็นเมืองท่องเที่ยวที่สวยงามในยุคนี้นะครับ แต่ยุคสมัยที่ท่านเปาโลไปติดเกาะนั้น ชาวเกาะก็ล้วนนับถือเทพเจ้าบูชาเจ้าแม่ต่างๆ แต่พระเจ้ามีแผนการให้เปาโลนำความรอดไปถึงชาวเกาะนี้ จึงปล่อยให้เรือกระแทกหินโสโครก และเปาโลก็ต้องไปติดอยู่ที่เกาะนี้ถึง 3 เดือนเลยนะครับ นี่จึงเป็นสาเหตุให้ชาวเกาะแห่งนี้นับถือคริสต์มากถึง 90% เรียกว่าเชื่อในพระเยซูมากถึง 90% เลยในปัจจุบัน คือถ้าเรือไม่ไปชนหินโสโครกก็จะไม่มีใครไปประกาศที่เกาะนี้ เพราะว่ายุคสมัยนั้นมันเป็นเกาะที่ไม่ค่อยมีเรือผ่านไปแวะนะครับ ตรงนี้พระวิญญาณบริสุทธิ์ก็ทำให้ผมระลึกได้ถึงโรมบทที่ 8 ข้อ 28 ที่ท่านเปาโลได้เขียนไว้ว่า เรารู้ว่าพระเจ้าทรงใช้เหตุการณ์ทุกอย่างร่วมกัน เพื่อก่อให้เกิดผลดีแก่คนที่รักพระเจ้า คือแก่ทุกๆคนที่พระองค์ทรงเรียกตามพระประสงค์ของพระองค์ เห็นไหมครับพี่น้อง ตลอดชีวิตการเป็นผู้รับใช้ที่ได้รับการทรงเรียกตามพระประสงค์ของพระเจ้า ท่านเปาโลก็ได้สรุปเป็นประโยคที่หนุนใจคริสเตียนเราทุกคนในโรมบทที่ 8 ข้อ 28 นี้ว่าพระเจ้าจะทรงช่วยคนที่รักพระองค์ โดยใช้เหตุการณ์ทุกอย่างมาเป็นจิ๊กซอว์ร่วมกัน ใช้ทุกอย่างเลยนะครับ ไม่ใช่ใช้บางอย่าง เพื่ออะไรครับ ก็เพื่อให้เกิดผลดี ให้แก่ใครครับ ก็ให้แก่ทุกคนเลยนะครับ ไม่ใช่บางคน ดังนั้น ถ้าพระเจ้าทรงเรียกให้คนรับใช้ตามพระประสงค์ของพระองค์ คุณก็สบายใจได้ว่า ไม่ว่าจะเกิดเหตุการณ์ดีหรือร้ายอะไร พระเจ้าจะเอาเหตุการณ์เหล่านั้นทุกเหตุการณ์มาร้อยเรียงจนกลายเป็นผลดีให้แก่คุณในที่สุดละครับ พี่น้องที่รักเราต้องตระหนักไว้เสมอว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตคริสเตียนเรา ไม่ใช่ว่าจะมีแต่เรื่องดีๆในทุกๆวันนะครับ เพราะว่าเราอยู่ท่ามกลางโลกที่จมอยู่ในความบาป เรายังไม่ได้อยู่ในสวรรค์ ความชั่วร้ายยังมีอยู่มากมายบนโลกนี้ เราอาจได้รับผลกระทบจากบาปของคนอื่นก็ได้ คล้ายๆคุณขับรถไปบนท้องถนน แม้คุณจะระมัดระวังไม่ประมาท แต่คุณอาจจะเจอรถคันอื่นที่คนขับเขาเมาหนักแล้วก็ขับมาชนคุณก็เป็นได้นะครับ แต่ว่า พระเจ้าสามารถพลิกสถานการณ์เลวร้ายให้กลายเป็นดีในภายหลังได้ ถ้าคุณเป็นลูกที่รักพระเจ้าและดำเนินชีวิตตามพระประสงค์และตามน้ำพระทัยของพระองค์เสมอนะครับ แต่อย่างไรก็ตามคุณอย่าเอาประสบการณ์เลวร้ายที่ท่านเปาโลเจอมาป้อนเข้าไปในจิตใต้สำนึกของคุณนะครับ อย่ามัวไปคิดว่าถ้ารับใช้พระเจ้าแล้วชะตาชีวิตของคุณคงจะต้องเป็นเหมือนท่านเปาโลจะต้องโดนทุบตีโดนหินขว้างโดนใส่ร้ายติดคุกโดนงูพิษกัดและเรือแตกเกือบตาย คือ แล้วคุณก็เฝ้าตอกย้ำความเชื่อด้านลบแบบนี้เข้าไปในจิตใต้สำนึกของคุณ ไม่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 อย่าไปคิดแบบนั้นนะครับเพราะอะไรครับ ก็เพราะพระเจ้าทรงมีแผนการสำหรับคริสเตียนเราแต่ละคนแตกต่างกันไปแผนการของพระเจ้าสำหรับพระเยซูก็เป็นแบบหนึ่งสำหรับเปโตรและท่านเปาโลก็เป็นคนละแผนดังนั้นแผนการของพระเจ้าสำหรับคุณก็ไม่ใช่ว่าจะต้องเป็นเหมือนท่านเปโตรหรือเปาโลนะครับอย่าไปคิดว่ารับใช้พระเจ้าแล้วก็จะต้องเจอเรื่องเลวร้ายสาหัสแบบอัครทูตเพราะมันไม่เป็นอย่างนั้นเสมอไปสาวกพระเยซูที่ไม่โดนข่มเหงแล้วก็ไม่ได้เจอกับประสบการณ์เลวร้ายก็มีมากมายนะครับตลอด 2,000 กว่าปีนี้ที่ผ่านมานี้ ดังนั้นคุณควรระวังอย่าไปป้อนความคิดแง่ลบเข้าไปในจิตใต้สำนึกของคุณ คำแนะนำก็คือคุณควรเริ่มต้นวันใหม่ในทุกๆวันด้วยความคิดบวกเสมอนะครับตื่นมาปั๊บคุณก็บอกกับตัวเองว่าฉันเป็นลูกพระเจ้าแล้วพระเจ้ารักฉันปานแก้วตาดวงใจพระเจ้าจะทรงนำฉันทุกก้าวในการประกอบอาชีพการงานให้เจริญรุ่งเรืองและทรงนำฉันในการรับใช้อย่างเกิดผลมากตามแผนการของพระองค์และแผนการของพระเจ้านั้นเป็นไปเพื่อสวัสดิภาพไม่ใช่เพื่อทุกขภาพเพื่อให้ความหวังใจแก่ฉันเสมอวันนี้ฉันจะได้พบเจอแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเพราะพระเจ้าทรงรักฉัน พี่น้องที่รักให้คุณฝึกพูดตอกย้ำกับตัวเองทำนองนี้ทุกเช้าที่ลืมตาตื่นขึ้นมานะครับเพื่ออะไรครับ ก็เพื่อจะได้สร้างความเชื่อความศรัทธาในแง่บวกให้ดำดิ่งฝังลึกเข้าไปในจิตใต้สำนึกของคุณนะครับแล้วชีวิตคุณก็จะเกิดผลมากในทุกด้านตามแผนการของพระเจ้านะครับ มาถึงบทที่ 28 บทสุดท้ายแล้วท่านเปาโลกับนักโทษเกือบ 300 ชีวิตก็ไปขึ้นฝั่งที่เกาะมอลตานะครับเปาโลก็ไปเก็บ กิ่งไม้มาสุมไฟ แต่โดนงูพิษกัดติดที่มือนะครับ พวกชาวเกาะเห็นงูห้อย อยู่ที่มือ ก็พากันพูดว่าคนผู้นี้สงสัยจะเป็นคนชั่วช้าสามานเป็นฆาตกรแน่ๆเลยจึงโดนเจ้าแม่แห่งความยุติธรรมลงโทษเอา แม้รอดตายจากเรือแตกก็ยังมาตายเพราะโดนงูพิษกัด พวกเขายังมีความเชื่อในเรื่องเทพเจ้าเรื่องเจ้าแม่นะครับเขาคิดว่าเจ้าแม่ บนเกาะลงโทษเปาโล ถึงตรงนี้คุณจะเห็นว่าเปาโลก็เจอเหตุการณ์ร้ายๆติดๆกันเลยนะครับตั้งแต่เรือติดในมรสุมลมพายุไม่เห็นเดือนเห็นดาว14วัน14คืนพอหลุดจากพายุมาได้ก็มาเจอปัญหาเรือกระแทกหินจนเรือแตกอีกพอรอดตายจากเรือแตกมาขึ้นฝั่งก็มาโดนงูพิษกัดอีกแบบนี้คนไทยเรียกว่าผีซ้ำด้ามพลอยนั่นเองล่ะครับ แต่ปรากฏว่าท่านเปาโลสะบัดมือจนงูพิษตกลงไปในกองไฟแล้วตัวเขาก็ไม่เป็นอะไรเลยนะครับ พวกชาวเกาะคิดว่าเปาโลน่าจะต้องล้มลงไปขาดใจตายแต่กลับไม่เห็นเป็นอะไรก็รู้สึกอัศจรรย์ใจเพราะว่างูพิษบนเกาะจะมีพิษร้ายแรงถึงตายเลยนะครับ และเมื่อได้เห็นกับตาจะจะดังนั้นแล้วในที่สุดพวกเขาก็เปลี่ยนใจหันมายกย่องเปาโลโดยคิดว่าเปาโลเป็นเทพเจ้าเดินทางมาเยี่ยมเกาะของพวกเขานะครับ และบังเอิญแถวนั้นก็เป็นบ้านของหัวหน้าเกาะชื่อปูปลิอัส เขาจึงเชิญทุกคนไปร่วมงานเลี้ยงจัดปาร์ตี้ฉลองให้3วันเลยนะครับถึงตรงนี้ก็เริ่มเห็นพระเจ้าพลิกสถานการณ์จากร้ายกลายเป็นดีให้เปาโลแล้วใช่ไหมครับ การโดนงูพิษกัดดูเหมือนเป็นเรื่องเลวร้ายถึงตายนะครับแต่พระเจ้าใช้โอกาสนี้ทำให้ชาวเกาะหันมาเกิดศรัทธานับถือเปาโล นี่เป็นแผนการจัดฉาก organize ของพระเจ้าผู้ทรงควบคุมสถานการณ์ทุกอย่างอยู่เบื้องหลังนะครับ และไม่เพียงเท่านั้นก็มีเรื่องบังเอิญซ้อนบังเอิญขึ้นมาอีกจนไม่น่าจะเรียกว่าบังเอิญเพราะขณะนั้นคุณพ่อของหัวหน้าเกาะก็นอนป่วยอยู่พอดีเลยนะครับเป็นโรคบิด เปาโลจึงเข้าไปวางมืออธิษฐานแล้วเขาก็หายป่วยทันทีชื่อเสียงของท่านเปาโลก็ยิ่งโด่งดังไปทั่วเกาะคนมากมายพาคนป่วยมาให้เปาโลวางมือรักษาแล้วก็ทำให้ชาวเกาะเคารพยำเกรงเปาโลมาก และก็ดูแลเป็นอย่างดีตลอด3เดือนบนเกาะพร้อมทั้งจัดหาข้าวของสิ่งจำเป็นสำหรับการเดินทางต่อมาให้ นับเป็นมูลค่ามากยิ่งกว่าก่อนเรือแตกซะอีกนะครับ เรม่าที่ผมได้รับคือเห็นไหมครับพี่น้องพระเจ้าก็จะมีแผนการที่จะใช้เปาโลไปประกาศข่าวประเสริฐจึงอนุญาตให้เรือแตกเพื่อจะได้ไปติดที่เกาะมอลตานี้นะครับ และพระเจ้าก็อนุญาตให้งูพิษมากัดเปาโลเพื่อชาวเกาะก็จะได้เห็นการอัศจรรย์ที่เปาโลไม่เป็นอะไรเลย ดังนั้นถ้าคุณรับใช้พระเจ้าแล้วเกิดปัญหาร้ายแรงอะไรจู่โจมเข้ามาติดติดกันหลายครั้งก็อย่าด่วนท้อแท้ท้อถอย ให้คุณเดินหน้ารับใช้ต่อไปนะครับเพราะพระเจ้ามีแผนการบางอย่างที่จะก่อให้เกิดผลดีต่อใครบางคนผ่านทางชีวิตคุณและต่อมา ก็บังเอิญอีกแต่ไม่บังเอิญหรอกครับมันเป็นการออกไนจัดฉากของพระเจ้าต่างหากคือพ่อของหัวหน้าเกาะก็มาป่วยเป็นไข้บิดพอดิบพอดีไม่ป่วยวันไหนแต่มาป่วยวันนั้นพอดีเลยเปาโลจึงได้โอกาสทำหมายสำคัญการอัศจรรย์และประกาศข่าวประเสริฐคนทั่วเกาะจึงได้พากันมารับการวางมือและได้รับความรอดกันเห็นไหมครับพี่น้อง คือถ้าคุณตั้งใจรับใช้พระเจ้าพระองค์ก็จะ organize จัดฉากร้อยเรียงเหตุการณ์สถานการณ์เพื่อให้คุณได้มีโอกาสประกาศข่าวประเสริฐกับใครบางคนที่กำลังจะได้รับความรอดให้มารับความรอดผ่านทางคุณนะครับซึ่งวิธีร้อยเรียงเหตุการณ์ของพระเจ้า เราก็ไม่รู้ว่าจะเป็นอย่างไรนะครับดังนั้นการรับใช้พระเจ้าก็จะได้ลุ้นได้สนุกตื่นเต้นในทุกๆก้าวทุกๆวันนะครับชีวิตคุณก็จะไม่น่าเบื่อเลยเมื่อปล่อยให้พระเจ้าเป็นผู้กำกับบทละครแล้วคุณก็เป็นนักแสดงที่เล่นไปตามบทของพระองค์นะครับ ต่อมาพระเจ้าก็ไม่ได้ใช้เปาโลเปล่าๆนะครับยัง organize จัดฉากร้อยเรียงเหตุการณ์อวยพรให้เปาโลและทุกๆคนบนเรืออีกด้วย เป็นการให้บำเหน็จแก่เปาโลครับโดยพระเจ้าก็ไปดลใจให้หัวหน้าเกาะนี้จัดงานเลี้ยงดูปูเสื่ออย่างดี หัวหน้าเกาะจัดปาร์ตี้ต้อนรับคนบนเรือเกือบ300คนติดๆกันถึง3วัน3คืนเลยนะครับ แถมพวกเขาก็ยังได้พักอาศัยอยู่บนเกาะอย่างสุขสบายตลอดช่วงฤดูหนาวถึง3เดือน และเมื่อถึงเวลาจะเดินทางต่อพระเจ้าก็ดลใจให้หัวหน้าเกาะจัดเตรียมข้าวของและเสบียงมากมายไว้ให้ขึ้นเรืออีกด้วยนะครับเพื่อชดเชยข้าวของ บนเรือลำเก่าที่ชนหินโสโครก เห็นไหมครับพี่น้อง พวกเขา จะต้องมาเจอลมมรสุมแล้วถูกพัดมาที่เกาะแห่งนี้แล้วก็ มาติดเกาะในช่วงฤดูหนาวด้วยเพราะว่าฤดูหนาวจะเดินเรือกันไม่ได้นะครับแล้วก็มันก็จะเป็นช่วงเวลา3เดือนที่ท่านเปาโลก็ได้ประกาศข่าวประเสริฐและตั้งคริสตจักรขึ้นบนเกาะมอลตานะครับท่านเปาโลก็ได้มีโอกาสใช้เวลาที่จะเลี้ยงดูจิตวิญญาณของผู้เชื่อใหม่นานเป็นเวลา3เดือนจนเติบโตเข้มแข็งกันนะครับ มันก็เป็นดังคำกล่าวของเปาโลที่กล่าวไว้ในโรมบทที่8ข้อ28ว่าพระเจ้าจะใช้ทุกสถานการณ์ไม่ว่าดีหรือร้ายเพื่อก่อให้เกิดผลดีในภายหลังสำหรับทุกคนที่รักพระองค์ตามพระประสงค์ของพระองค์นะครับ พี่น้องที่รักในขณะนั้นพระเจ้าก็ออกไนให้มีเรือแล่นจากเมืองอเล็กซานเดรียมาแวะพักที่เกาะแห่งนี้ด้วยนะครับในช่วงฤดูหนาว3เดือนนั้นเรือลำนี้ก็ออกเรือต่อไปไม่ได้ ดังนั้น เมื่อครบ3เดือนแล้วเปาโลกับทุกคนจึงได้ขึ้นเรือลำนี้เดินทางต่อไปที่กรุงโรมครับ เรม่าที่ผมได้รับคือถ้าคุณทำธุรกิจไปด้วยรับใช้พระเจ้าไปด้วย ขอหนุนใจอย่าโฟกัสไปที่เป้าหมายทางธุรกิจนะครับอย่าโฟกัสอย่าตั้งเป้าไปที่ เดือนนั้นฉันจะต้องได้เงิน300ล้าน500ล้านพันปีหน้าจะได้พันล้านคือถ้าคุณโฟกัสไปที่ธุรกิจการงานการเงิน คุณก็ไม่ได้โฟกัสไปที่พระเจ้าแล้วก็ไม่ได้ให้พระเจ้าเป็นที่หนึ่งนะครับแต่ขอหนุนใจให้คุณโฟกัสไปที่เป้าหมายในงานรับใช้ที่พระเจ้าทรงเรียกให้คุณทำแล้วพระองค์ก็จะ organize จัดฉากในเรื่องการงานการเงินการเลี้ยงชีพให้แก่คุณเองถ้าคุณเป็นหนี้อยู่พระเจ้าก็จะ organize ให้คุณจะได้เงินมาปลดหนี้เอง คือพี่น้องครับผมเองก็ทำแบบนี้ทุกเช้าอธิษฐานเผื่อพันธกิจ Big Miracle อธิษฐานวิงวอนเผื่อชาวไทยใน 80,000 ชุมชนให้ได้รับความรอดนะครับ การอธิษฐานวิงวอนไม่ใช่การอ้อนวอนนะครับบางคนเข้าใจผิด การอ้อนวอนมักจะเกิดจากการที่คนไม่เชื่อวางใจพระเจ้าจะตอบ มันเป็นความกลัวว่าพระเจ้าจะไม่สนใจจึงเฝ้าอ้อนวอนร้องขอซ้ำซากให้พระเจ้าเห็นใจ ไม่ มันไม่เป็นแบบนั้นนะครับพี่น้องการอธิษฐานวิงวอนนั้นความหมายที่แท้จริงก็หมายถึงคุณอธิษฐานเผื่อปัญหาของคนอื่นไม่ใช่ปัญหาของตัวเองนะครับและก็ไม่ใช่ลบเล้าเซ้าซี้พระเจ้ากลัวว่าพระเจ้าจะไม่ตอบ คุณอธิษฐานครั้งเดียวพระเจ้าก็จะตอบอยู่แล้วนะครับแต่การวิงวอนมันเป็นการตอกย้ำคำอธิษฐานไปเรื่อยๆเพื่อทำให้คุณเองนะครับตัวคุณเอง จะเกิดสันติสุขในใจต่างหาก เมื่อไหร่ที่คุณรู้สึกว่าความเชื่อของตัวคุณถดถอยไปนิมิตเริ่มเลือนลางไปก็ให้คุณอธิษฐานซ้ำอีกเพื่อให้ตัวคุณเองนะครับเกิดความมั่นใจและมีสันติสุขไม่ใช่เพื่อจะไปเซ้าซี้อ้อนวอนพระเจ้านะครับ วิธีที่ผมใช้ในการอธิษฐานวิงวอนนั้นมันก็เป็นวิธีที่ผ่อนคลายแล้วก็เบาสบายมีความสุขมากๆเลยนะครับ ผมไม่ได้อธิษฐานแบบหน้าดำคร่ำเครียดคิ้วขมวดเลยนะครับ แต่วิธีที่ผมใช้ก็คือผ่อนคลายและก็เบาสบายมีความสุขมากจริงๆโดยจินตนาการสร้างภาพแห่งความสำเร็จไว้ในใจมองเห็นภาพในใจว่ามีคริสตจักรบ้านอย่างน้อยหนึ่งบ้านในแต่ละชุมชนใน 80,000 ชุมชนทั่วประเทศและลิงก์ถึงกันเป็นเครือข่ายแล้วผมก็แช่อิ่มในความปลาบปลื้มใจอิ่มเอมใจราวกับพระเจ้าได้ตอบเรียบร้อยแล้วผมก็ทำแบบนี้ทุกเช้าตอนตื่นนอนและก็ก่อนนอนมันสร้างความเชื่อที่มั่นคงฝังลึกเข้าไปถึงจิตใต้สำนึกนะครับและผมก็พบว่าเมื่อผมโฟกัสความปรารถนาของตัวเองไปที่นิมิตการทรงเรียกของพระเจ้าแบบนี้แล้วก็ปรากฏว่าพระเจ้าก็มา organize จัดฉากด้านธุรกิจการงานให้กับผมเองนะครับเพื่อที่จะนำไปสู่โอกาสในการได้ทำพันธกิจของพระองค์ คุณลองทำดูนะครับอย่าเอาแต่ อธิษฐานเผื่ออาชีพการงานของตัวเองขึ้นก่อน แต่ให้เอาพันธกิจรับใช้ของพระเจ้าขึ้นก่อนแล้วอาชีพการงานของคุณกลายเป็นว่าพระเจ้าจะมา organize ให้เจริญรุ่งเรืองขึ้นมาเองอย่างคาดไม่ถึงนะครับ เป็นหนี้อยู่ก็ไม่ต้องกังวลนะครับคืออย่ามัวแต่อธิษฐานขอพระเจ้าปลดหนี้แต่ให้อธิษฐานขอพระเจ้าใช้คุณ ที่จะได้รับใช้พระองค์ในพันธกิจของพระองค์แล้ว พระเจ้าก็จะมา organize จัดฉากให้คุณมีรายได้มากจนปลดหนี้ได้เองนะครับ เอาละครับพี่น้องถึงตรงนี้มาร่วมสนุกกันคำถามสำหรับทบทวนและใคร่ครวญในการเข้าเฝ้าพระเจ้าวันนี้คือคุณประทับใจพระคัมภีร์ตอนใดเป็นพิเศษครับมีเรม่าอะไรบ้างที่พระวิญญาณบริสุทธิ์ตรัสบอกคุณอย่างเป็นส่วนตัวมีคำเตือนสติในเรื่องใดบ้างมีคำหนุนใจและคำเสริมสร้างในเรื่องใดคุณจะตอบสนองอย่างไรต่อเสียงของพระองค์และจะนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันของคุณอย่างไรเพื่อให้ชีวิตของคุณเกิดผลมากและเป็นไปตามแผนของพระเจ้าครับให้คุณพิมพ์ข้อความคำตอบลงในคอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะครับขอพระเจ้าอวยพร